เตือนกันเอาไว้เลยนะว่าเสื้อที่ปาล์มกำลังจับอยู่เนี่ยไม่ใช่เสื้อธรรมดานะแต่มันคือหลักฐานชิ้นสำคัญในการสืบคดี
เพราะถ้าเราดูหลักฐานแต่ละชิ้นเนี่ยอย่างเสื้อตัวนี้นะฮะก็จะมีคราบสีแดงเปื้อนอยู่หรือแม้แต่เศษกระจกที่แตกแล้วก็ยังมีคราบสีแดงติดอยู่เหมือนกันเลย
รวมทั้งหนังสือภาพถ่ายนะฮะที่อาจจะบ่งบอกว่าใครเนี่ยก็เป็นคนร้ายได้หรือแม้แต่การที่เราต้องจับพิรุธนะฮะจากการฟังเสียงของแต่ละตัวละครก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหาตัวคนร้ายได้เช่นกันและทุกคนคิดว่าหลักฐานเหล่านี้นะฮะจะพาเราไปถึงตัวคนร้ายได้จริงหรือไม่ก็มาหาคำตอบกันในงานนี้เลยกับงานเปิดตัวซีรีส์ดาหลาบุปผาฆาตกรรมซีรีส์แนวฆาตกรรมนะฮะที่เล่าถึงเรื่องราวของดารานักจัดดอกไม้ชื่อดังที่ถูกจ้างไปงานจัดดอกไม้ในงานแต่งระหว่างโอมอนุสรณ์เอื้อเทพานักการเมืองหนุ่มอนาคตไกลและลิสานาลิสาตั้งสินทรัพย์นะฮะเจ้าสาวจากตระกูลมหาเศรษฐีซึ่งการแต่งงานในครั้งนี้ของพวกเขานะฮะแน่นอนเลยว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักนะฮะแต่มันเป็นเหมือนการเชื่อมสัมพันธ์กันระหว่างทั้งสองตระกูลเพื่อเกื้อประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายแล้วมันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเลยนะฮะเพราะมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีการพบร่างของโอมอนุสรณ์นอนตุยอยู่ท่ามกลางหมู่ดอกไม้ที่เตรียมจัดสำหรับงานวิวาห์ของเขาเองซึ่งการตุยในครั้งนี้ของเขานะฮะเต็มไปด้วยปริศนาและคำถามว่าใครเนี่ยเป็นคนทำกันแน่ก็หาคำตอบไปพร้อมกันนะฮะกับดาราบุปผาฆาตกรรมนะฮะที่กำลังจะฉายบน
ได้ ถี ซึ่ง แน่
Netflix นะฮะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ก็เตรียมรอสืบกันได้เลยนะฮะว่าใครคือคนร้ายตัวจริงกันแน่